สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน ตอนนี้เล็กอยู่นานะคะ เล็กอยู่นา พอดีว่าเอาอาหารมาให้หมานะเมื่อเช้านี้ มาแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้ตอนเช้านะคะ มาปลูกต้นไม้แล้วก็เอาโซฟาเก่าๆมาไว้ที่นานะคะ แล้วก็มาเจอหมาแม่ลูกอ่อนนะคะ ทีนี้มันน่าสงสารมากเลย มันคงเป็นหมาจรจัดไม่มีเจ้าของนะคะ มันเหมือนมาขอข้าวกินนะคะ ก็พอดีอยู่ที่บ้านมีอาหารเม็ดเยอะนะคะ พอดีพี่สาวที่เขามีเยอะนะคะ เขาเอามาให้เป็นกระสอบเลย เล็กก็เลยไปกลับ กลับไปเอาอาหารเม็ดนะคะ แล้วก็เอามาให้ แต่พอกลับมาแล้วหมาตัวนั้นมันก็ไม่อยู่แล้ว แต่ทีนี้เล็กก็เอาวางไว้ จริงๆเอามาเต็มถุงนะคะ ก็เอาวางไว้ตามข้างทางนะคะ เผื่อมันกลับมาแล้วมันมาเจอนะคะ จะเอาไว้เยอะก็ไม่ได้ บางทีมดมันมาตอมมากินนะคะ อ่า หมาก็จะไม่ได้กินนะ และทีนี้ และทีนี้วันนี้เล็กจะมาเล่าให้ฟังนะคะ คือเตือนภัย เตือนภัยเรื่องการเล่น Facebook นะคะ ต้องให้ระวังเลย เพราะว่าอันนี้เล็กเจอกับตัวเอง เรื่องจริงเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเล่าความนิดนึงว่าก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีเพื่อนในเฟซเยอะเนาะ ก่อนหน้านี้ก็มีเพื่อนในเฟซเยอะนะคะ ทั้งที่รู้จักจริงแล้วก็เอ่อเพื่อนที่ add เข้ามาในเฟซหรือเรา add ไปด้วยนะคะ ทีนี้ก็รู้จักกับพี่คนนี้มาน่ะ เฉพาะในเฟซนะคะ เข้ามาเป็นเพื่อนอะประมาณ สามสี่ ปีได้ แล้วเขาก็ชอบโพสต์แบบอะไรที่เป็นดราม่านะคะ ก็คือทะเลาะกันกับแฟน แล้วก็เลิกกัน แล้วก็มีแฟนใหม่ แล้วก็ลูกก็มีปัญหานู่นนี่นั่น ก็คือจะชอบโพสต์ดราม่านะคะ หลังจากนั้นมานะคะ เขาก็ inbox มา แต่วันนั้นคือดราม่าหนักมากนะคะ ที่เขาโพสต์ลงเนาะ ดราม่าหนักมาก ก็คือเล็กจะไม่เอ่ยชื่อนะคะ แล้วตอนนี้ไม่รู้พี่เขาไปไหนแล้วนะคะ ก็คือดราม่าหนักมาก แล้วเขาก็ inbox เข้ามานะ คุยใน Messenger นะคะ บอกว่ามีปัญหานู่นนี่นั่นนะคะ หมุนเงินไม่ทันนะ แล้วก็บอกว่า เออ พี่ขอยืมเงินหน่อยอะไรอย่างงี้นะคะ เราก็บอกว่าตอนนั้นเล็กก็ไม่มีตังค์นะ ไม่ค่อยมีตังค์นะคะ ก็คือเราก็ลำบากเหมือนกันเนาะ ก็ขอยืมตังค์หน่อยอะไรอย่างงี้นะคะ เล็กก็บอกว่า เออ เท่าไหร่ เราก็เห็นเขาดราม่าเนาะ เราก็มีความนึกก็คือเป็นคนขี้สงสารแหละ เมื่อก่อนนะคะ ทีนี้เขาก็เลยบอกว่ายืมเงินหน่อยห้าร้อย เดี๋ยวสิ้นเดือนเงินเดือนออกอะ แล้วพี่จะให้อะไรอย่างงี้นะคะ เราก็คิดว่า เออ ห้าร้อย ก็ไม่ได้มากนะคะ ก็ไม่ได้มากจนเกินความสามารถที่เราจะให้ได้เนาะ เล็กก็เลย เออ ไม่เป็นไรก็ช่วยกันเนาะ ก็เลยพอดีว่ารู้จักพี่เขา อยู่ในเฟซนะคะ สามสี่ ปี เขาก็ เอ่อ ให้หมายเลขบัญชีมานะ ทีนี้เราก็แบบว่า เออ ไม่เป็นไรหรอก เล็กก็โอนไป ห้าร้อย บาทนะคะ หลังจากนั้นมาพี่เขาก็ไม่ค่อยเข้ามาคุย ไม่อะไร ไม่กดไลค์ ไม่มาคอมเมนต์ ไม่อะไรเลยนะคะ ก็เงียบเงียบไป แต่เล็กก็ไม่ทวงนะ ความหมายก็ คือเล็กเจอห้าร้อยใช่ไหมเผื่อบางคนเจอพันสองพันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าคนละห้าร้อยเนาะหรือคนละร้อยเงี้ยถ้าคนละห้าร้อยสิบคนก็ห้าพันยี่สิบคนก็เป็นหมื่นใช่ไหมคะก็ถ้าจำนวนเยอะๆเยอะๆเยอะๆในเฟซนะที่เขาไปทำนะคะมันก็เป็นจำนวนเยอะเหมือนกันนะเล็กก็คิดนะคะก็เลยมาเตือนภัยว่าเออการที่แบบเป็นคนโอนไวขี้สงสารอะไรอย่างนี้นะคะบางทีเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะแต่ว่าเล็กก็ไม่ได้ติดใจนะบางทีก็สงสารอยู่แต่ เราก็มาเตือนสำหรับคนที่แบบมีไม่มากแล้วช่วงนี้โควิดนะคะก็เศรษฐกิจมันก็เป็นอย่างนี้เนาะเราก็ดูแลตัวเองช่วยเหลือตัวเองกันไปนะคะเพราะว่าคนต้องอยู่ต้องกินเนาะท่านผู้ชมถ้าเผื่อ เขาไปทำอย่างนี้กับคนอื่นนะคะมันก็สบายเกินไปนะเล็กก็เลยมาเตือนนะคะนี่แหละก็เตือนว่าเอออย่าโอนไวแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะสำหรับเนี่ยก็เจอบ่อยเจอมากับตัวเหมือนกันนะคะในไลน์นะคะในไลน์ก็คือเป็นเพื่อนเรานี่แหละเป็นเพื่อนเรามาก่อนนะคะพี่คนนี้เล็กก็เสียพี่เขาไปเลยนะเล็กก็เสียพี่เขาไปเลยเพราะว่าเขาเคยแบบว่าคุยกับเรารู้จักกันนะคะใน Wealthy Rich นี่แหละแล้วเขาก็เป็นแฟนคลับเราเนาะเขาก็เข้ามาคุยกันตลอดเลยค่ะอยู่ๆวันหนึ่งนะคะเขาเข้ามาแบบว่า ขอยืมตังค์ให้โอนเงินเข้าพวก True Wallet อะไรสักอย่างเนี่ยก็คือ ก็คือเรียกว่าไม่ใช่พี่เขาแน่ๆเพราะว่าเราคุยกันมานานแล้วเงี้ยอยู่ดีๆมายืมตังค์นะคะเล็กก็เลยบอกว่าไม่ใช่พี่แน่นอนเลยเล็กก็เลยพิมพ์กลับไปอย่างนี้นะคะไม่ใช่พี่แน่นอนเลยทำไมพี่ถึงมายืมตังค์คะอะไรเล็กก็พิมพ์ไปอย่างเงี้ยคือเขาก็บล็อกไปเลยอ่ะ ก่อนหน้านี้เล็กก็เจอนะคะอย่างเพื่อนอย่างคุณป้าอะไรก็เจอคือเข้ามาแต่คนรู้จักอะพิมพ์มาเล็กก็รู้ว่ามันไม่ใช่ตัวตนของเขาแล้วคือพี่คนนั้นก็คือลบเราออกจากเพื่อนไปเลยนะคะอันนี้ก็มีอีกกรณีหนึ่งนะที่แบบเขาแฮ็กข้อมูลอะไรอย่างนี้นะคะก็อยากมาเตือนให้ระวังนะคะคือเสียน้อยมันก็ไม่เสียใจมากแต่ถ้าเราเสียเยอะๆแล้วเราเดือดร้อนมันก็ไม่ดีเนาะก็เลยมาเตือนนะคะโอเค ก็เล่นเฟซเล่นอะไรก็ระวังเนาะทุกคนก็ฉลาดเล่นอยู่แล้วนะคะพิจารณาดูให้ดีนะคะก็อย่าให้เกิดเหตุการณ์เหมือนกับเล็กเนาะอ่าทีนี้ต่อไปเล็กว่าเล็กจะไปร้านแคคตัสนะคะเดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะถ่ายแคคตัสสวยๆมาให้ดูนะคะก็คือเรียกว่าเล็กจะไปซื้อดินแคคตัสนะคะเพราะว่ายังไม่ได้ผสมไว้นานแล้วเนาะเพราะว่าไอ้ตัวแมวสีเทาไอ้เทาๆอะค่ะมันไปทำแคคตัสที่เล็กเลี้ยงไว้สวยๆอ่ะ <laughs> มันไปชนล้มพังหมดเลยเราก็เลยต้องได้เปลี่ยนเราก็เลยต้องได้เปลี่ยนดินใหม่นะคะอ่าเดี๋ยว ขับที่นานะคะท่านผู้ชมขับที่นา มาคนเดียวก็นัดกับพี่ไว้นะคะอีกที่หนึ่งนัดกับพี่ไว้ ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะนึกออกว่าเอ้ยมาเตือนดีกว่านะคะมาเตือนดีกว่าเนาะ อ่า ค่ะก็ขอขอบคุณที่รับชมนะคะเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย